สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็เจอกันกับมีนัดกับหวยลาวพัฒนาเนาะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาวันนี้หนุ่มโชคก็ได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ไปดูกันเลยครับว่ามีตัวไหนบ้างเนาะ ก่อนอื่นไปดูชุดวินก่อนเนาะชุดวินมี เก้าศูนย์หนึ่งสองสามเด้อวิ่งรูดมีเก้าหนึ่งสามเด่นให้ที่หนึ่งกับสามเนาะลองเก้าเนาะจับคู่ก็มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็สองสามเด้อ สามตัวตรงก็มีเก้าหนึ่งสามสองเก้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามเนาะขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นเด้อส่วนเบิ้ลก็มีสองสองกับศูนย์ศูนย์เนาะครับผมนี่คือลาวพัฒนาวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนหกปีหกเจ็ดนะครับครับผมวันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิม ปู่นาคบาทแล้วก็ปู่สมหวังเนาะผ้าปิดตาเหล็กไหลไม่ให้มา สมหวังมากเลยเนาะอยากได้อะไรก็ขอพรขออธิษฐานท่านเด้อแล้วท่านจะให้เราสมหวังเนาะ สายมูไม่เชื่ออย่าลบหลู่ด้วยครับทุกคนอยากได้อยากเด้งอยากปังอยากให้เลขแตกก็ ขอพรท่านเอาเนาะปู่สมหวังขอได้ดังใจครับผมครับผมนี่คือหวยลาวพัฒนาวันนี้แคปหน้าจอเอาเลยครับแคปหน้าจอเอาเลย โอเคแคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปลงให้เนาะเดี๋ยวจะลงให้ไม่ทันเดี๋ยวจะรีบไปลงให้ด่วนๆเลยวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมันจะลงไม่ ถ้าฝนตกมันจะไม่สะดวกเนาะเดี๋ยวฟ้าร้องฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเน็ตก็จะดับโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปลงให้ก่อนเนาะโอเคครับผมแคปหน้าจอเลยเนาะโอเคครับผมแคปหน้าจอเอาแล้วครับผมตามนั้นเลยเนาะตามนั้นเลยให้เน้นวิ่งรูดเด้อวิ่งรูดเข้าทุกวันเลยโอเคครับผมวงตัวไหนออกตัวนั้นเนาะครับผมสำหรับของเราพัฒนาวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ